สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาดูคนที่มีลักษณะเส้นที่บ่งบอกไปในทางที่เสียหายในด้านของชีวิตคู่ความรักนะครับ หรือเรียกสั้นๆว่า มีกรรมเรื่องคู่นั่นแหละนะ อย่างแรกเลยนะดูแนวทางของเส้นหัวใจที่ค่อนข้างจะ เส้นไม่สมบูรณ์นะมันเป็นเส้นขาดขาดซ้อนๆกันแล้วก็ฉีกลงมาด้วยนะครับฉีกฉีกซ้อนแล้วก็ขาดต่อขึ้นมาเนี่ย ดูจากแนวทางของเส้นหัวใจแล้วนี่จะมีขาดอยู่หนึ่งหนึ่งตอนจุดนี้ สองตอน ถ้าเป็นความรักก็คือช่วงนี้จะเป็นช่วงวัยรุ่น ไม่สมหวังอีกเหมือนกัน เนี่ยลักษณะอย่างนี้เนี่ย ผิดหวังอกหัก นะครับ ถูกแย่งชิงความรักด้วยนะเนี่ยเพราะจุดนี้มันตัดเนี่ย ตัดเป็น เอ รับให้ด้วย คู่ความรักเข้ามาเนี่ย มันจะมีคำว่าลับปกปิดผู้ชายนะไม่เปิดเผยนิสัยที่แท้จริง บอกไม่พูดหมด มีลูกมีเมียอยู่แล้วมันก็บอกว่าไม่มีนะ มักจะเจอกับคนที่มีเส้นใจขาดซ้อนและและขาดตำแหน่งนี้ด้วย มันหมายถึงว่ามีคู่ซ้อนนะเส้นใจที่มีลักษณะขาดใต้เนินเสานี้นะครับ แต่เป็นง่ามมีเอรับเข้ามาอีกจุดที่สองเนี่ย จุดที่เรียกว่าความลับ ความรักแบบลับๆก็คือจุดนี้เมื่อบวกกับเส้นนี้อาทิตย์ขาดพลังอำนาจ เส้นอาทิตย์เนินอาทิตย์ที่บ่งบอกถึงพลังอำนาจในตัวเองก็ไม่สมบูรณ์ไม่แข็งแรงมีเส้นตัดเส้นขวาง ลงในช่องเสียหายอีกอันนี้เรียกว่า ถูกคนเอาเปรียบถูกดูหมิ่นถูกแย่งชิงความรักด้วยนะครับคนไม่ให้เกียรติเนี่ย เมื่อคนไม่ให้เกียรติไม่เคารพอะไรเขาอยากได้เขาก็แย่งชิงเอาทั้งนั้นแหละนะครับอะไรที่ดีๆอยู่ในมือคนนี้คนอื่นเขาเห็นเขาอยากได้เขาก็จะหาวิธีเอาจนได้เนี่ยไอ้ลักษณะแบบนี้เรียกว่าอาทิตย์เลยขาดพลังอำนาจนะ พอมาดูกับตัวนี้ เส้นเรื่องคู่มีเส้นลักษณะแบบนี้เรียกว่าซ้อนเนี่ยเจอรักซ้อน ตัวเองไม่ได้ทำแต่คนอื่นทำให้ถ้าตัวเองทำมันจะอยู่ข้างบน เนี่ยแต่เป็นง่ามแนวทางความรัก ไม่มีทางไปทางเดียวกัน ต่างความคิดกัน เส้นประไม่สมบูรณ์แบบซ้อนกันอีกแล้ว เรื่องราวมันก็บอกว่ามีโอกาสจะเป็นความรักที่ ไปแนวทางที่ความคิดเห็นไม่ไปในทางเดียวกันแล้วก็ รสนิยมไม่เหมือนกันด้วย มีโอกาสเป็นรักซ้อนก็คือจุดนี้ด้วยเหมือนกัน ข้อเสียของเส้นหัวใจที่มีลักษณะแตกลงเป็นง่ามแบบนี้ มันพูดถึงอารมณ์อ่อนไหวได้ง่าย และถูกโน้มน้าวได้ง่ายนะครับใจอ่อน อะไรที่มากระทบ กับด้านความรักที่ส่งผลให้กับตัวเองจะหวั่นไหวได้ง่าย มันจะไม่เข้มแข็งมันจะขาดจุดยืนในตัวเองนะครับ เลยเป็นโอกาสให้คนอื่นนะเข้ามาแย่งชิงถูกโน้มน้าวจิตใจให้ไปเป็นคู่สำรองเป็นคู่ซ้อนของคนอื่นได้ง่าย เนี่ยคือแนวทางของเส้นใจ จึงพอสรุปได้แล้วนะเนี่ยหนึ่งจุดสองจุดสามจุดจุดที่สี่นี้ มันก็คือความผิดหวังเรื่องคู่เหมือนกันอยู่แล้วตัวนี้ แต่แค่สามจุดนี้ก็เหลือเฟือแล้ว ที่จะบอกว่าด้านความรักไม่ดีมีกรรมเรื่องคู่เรียกว่าเป็นความลับที่ต้องอยู่แบบลับๆถูกกระชับพื้นที่แบบที่ตัวเอง ต้องยินยอมนั่นเองนะครับนี่ก็คือเรื่องราวกรรมในอดีตที่มันส่งผลมา วิธีแก้ไขนะครับวิธีแก้ไขที่หากอยากจะหลุดพ้นจากบ่วงกรรมที่ว่าเป็นความรักลับๆอยู่แบบเป็นน้อยนี่ก็ให้ ถือศีลห้าศีลแปด นะศีลห้าศีลแปดถือให้ได้อย่างใดอย่างหนึ่ง นะครับก็คือมันขึ้นอยู่กับว่าเจตนาอยากหลุดพ้นหรือเปล่าถ้าอยากหลุดพ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือ ทำบุญพยายามทำสมาธิ นั่งสมาธิให้จิตรวมตัวมันสงบแล้วก็อธิษฐานจิตเอาขอให้หลุดพ้นจากสิ่งที่คุณกำลังเจอกำลังเป็นอยู่ณปัจจุบันนี้ถ้าหากมีกรรมเรื่องคู่ก็อธิษฐานให้มันหลุดพ้นกันไป เกิดชาติหน้าฉันใดเกิดใหม่ก็อย่าให้พบอย่าได้เจออย่าได้เป็นน้อยเป็นอะไรเขาอีก ให้มีชีวิตที่ดีให้มีคู่ที่ดีนี่ นั่นแหละคือลักษณะว่าอธิษฐานจิตเอาอยากหลุดพ้นเรื่องอะไรนะครับเมื่อ คุณทำบุญเยอะๆบ่อยๆหลายรูปแบบในการทำบุญ ทำบุญกับตัวเองได้มากที่สุดก็คือได้ดีที่สุดด้วยก็คือนั่งสมาธิกรรมฐาน เมื่อจิตรวมตัวสงบนั่นแหละคือ จุดที่ต้องอธิษฐานเอานะครับว่าอยากได้อะไรอยากหลุดพ้นจากอะไรแล้วจะแก้ไขของกรรมในอดีตเกิดใหม่มันจะได้หลุดพ้น กันอีกนะครับ ถ้าว่ากำลังเจออยู่ ถ้ามันอยากให้หลุดพ้นนะนะ มันก็ขึ้นอยู่กับเจตนาว่าอยากหลุดพ้นไหมนั่นแหละ เพราะเคยแนะนำไปหลายคนแล้วใช้วิธีนี้บางคนก็ หลุดกันไปเลยไม่เกี่ยวข้องกันอีกนะครับ อันนี้ก็คือการแนะนำเป็นแนวทางนะครับในรายละเอียดการปฏิบัติมันมีเยอะนะครับก็ลองไปศึกษาดูนะครับ ครับก็ประมาณนี้แหละในคนที่มีเส้นที่มันพูดถึงเรื่องของ กรรมเรื่องคู่นะครับ ก็ขอบคุณเจ้าของมือไว้ณที่นี้ด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ